สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนครับ นาปังครับหว่านเสร็จเรียบร้อยครับ ดูความเรียบความเสมอของ พื้นนะครับ นาปังถ้า ปรับพื้นที่ไม่เสมอนี่จะดูแลเรื่องระบบน้ำยากมากครับ นี่คือปรับพื้นที่ได้ถือว่าดีระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วครับ พอหว่านข้าวเสร็จก็ ต้องปล่อยน้ำออกให้แห้งนะครับ ถ้าปล่อยให้น้ำค้างแบบนี้ ข้าวจะเน่านะครับ เราแช่น้ำไว้อยู่ เอาข้าวไปแช่น้ำไว้ หนึ่งคืนนะครับ หนึ่งวันหนึ่งคืน พันข้าวแล้วเราเอามาหว่านหว่านตมเขาเรียกหว่านตมครับ พอหว่านตมเสร็จ เราก็เริ่มปล่อยน้ำเริ่มเปล่งน้ำให้ดินแห้งนะครับ ทีนี้ ข้าวก็จะงอก นี่ครับ พื้นที่ พื้นที่ทำอยู่ที่ประมาณสี่ไร่ครับ ไม่น่าจะถึงสี่ไร่ครับ พอปรับมาเป็น แบบผสมผสานเกือบจะเต็มแล้วครับ ถ้ามีทุนในการ ทำอีกก็ ก็เริ่มก็น่าจะขุด ขุดคลองเล็กๆนะครับ รอบๆนาแล้วก็ทำคันนาใหญ่ๆนะครับ พื้นที่ปลูกข้าวก็จะน้อยลง นี่ก็คือกล้วยคาร์บอนิฟครับ พามาดูมาชม นาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากหว่านไปนี่ก็อายุข้าวที่หว่านคือพันธุ์ข้าวกขเจ็ดสิบเก้านะครับ ก็จะมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับ หว่านเมื่อวานวันที่ สาม ธันวา ก็น่าจะไปประมาณ มีนานะครับ ประมาณ เมษาครับ <coughs> ต้นต้นเดือนเมษา น่าจะได้เก็บเกี่ยวครับ จริงๆแล้วการใช้น้ำนี่ก็จะใช้น้ำอยู่ประมาณ สอง เดือนนะครับ หลังจากปล่อยแห้งแล้วก็ พอข้าวเริ่มงอกสูงได้ประมาณหนึ่งก็เริ่มปล่อยน้ำใส่ สูบน้ำใส่ ก็จะดูแลเรื่องดูน้ำ สลับแห้ง มีน้ำสลับแห้งอยู่ประมาณ สอง เดือน สอง เดือนกว่าๆนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มปล่อยให้น้ำแห้งเลยครับ ข้าวเริ่มแตกรวง เข้าสู่ระยะที่ เก้าสิบ วันนี้ข้าวเริ่มแตกรวงครับ เรียบร้อยครับ เสมอดีมาก พอครับ ตาเหมือนเป็นคนทำทั้งหมดเลย ในการหว่านการปรับพื้นที่ เดี๋ยวจะนำเสนอเรื่อยๆนะครับ <coughs> ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ